วันนี้จะมาดู พืชตระกูลมะพลับ นะครับ ชนิดหนึ่งนะครับ ต้องเรียกมะพลับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นมะพลับอะไรนะครับ ต้นนี้คิดว่าน่าจะเป็นเพศผู้ เพราะออกดอกทีๆนะครับ ตามก้านใบ แต่ตรงนั้นมีลูกนะครับไม่รู้ว่าเป็นลูกหรือดอก เป็นลูก ตรงโคนลำต้นเป็นสีดำนะครับ ต้นนี้ ขึ้นอยู่ที่ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติขนอมหมู่เกาะทะเลใต้นะครับบริเวณเขาพลาย เนี่ย ข้างหน้าก็จะเป็นจุดชมวิว เขาพลายดำนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับอยากมาดูต้นเป็นๆก็มาดูต้นนี้ได้ ลักษณะใบจะ หนานะครับ ลายแหลม มีมดแดงด้วย ก็ จะไม่เหมือนกับมะพร้าวอ่างทองนะครับ ที่เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดอ่างทอง อันนั้น ไม่น่าจะเป็น มะพร้าวที่ให้แก่นสีดำแต่ตัวนี้ไม่แน่นะครับ ใบคล้ายๆใบทะยิงนะครับ หรือต้นนางกวัก ที่อุทยานแห่งชาติขนอมหมู่เกาะทะเลใต้ด้านที่ เป็นที่ตั้งของ น้ำตกธารทองเนี่ยก็จะมี พืชตระกูลมะพร้าว อีกต้นหนึ่งครับแต่ว่าใบจะยาวแหลมกว่านี้นะครับคนละตัวกัน ผมก็ไม่ได้ไปมาเป็นปีละเดี๋ยว จะลองไปดูว่า โตกว่าเดิมขนาดไหนนะครับ ถ้าใครรู้จักก็ก็บอกกันด้วยนะครับ